ขึ้นของเสร็จเอาเลยนะถ้างั้นนะ
คอมโบคอมจอย
มึงเอามึงขึ้นอะไรมึงขึ้นอะไร
ขึ้นไม้พูเสร็จเอามาเลยนะ
มึงขึ้นอะไรยัง
นี่อะไรไม่ขึ้นเลย
พรุ่งนี้
ไอ้บอกสามบอกสามเหรอ
พรุ่งนี้ก็คือตีบวกก็คือตีบวกได้แป๊บเดียวปะ ที่เนี้ยตีบวกนานปะ
แป๊บเดียวที่บอกอะแป๊บเดียว
ก็เตรียมคนมาถ้างั้นนะ
มันมีของอะนะ
เอาแล้วตอนนี้เหตุการณ์เป็นไง
กาสภาเนี่ยแม่งตอนแรกจะตีกันแล้ว แล้วสภายุตรงยุติอะไรก็
ได้ได้ยัง
ไม่รู้แม่ง
ก็ถามนะไปเจอเขาก็ถามนะ
หัวไม่อยากคุยอะพาอะไร ยังไง
พ่อนัดกับหนูว่าหลังสตอรี่
ข้างบนว่า
แต่งตัวโคตรเท่ครับ
ข้างบนข้างบนเลยจกมาบนจก
คุณ
ไม่อึดอัดเหรอตรงเนี้ย
โหสวยจัดเลยอ่ะเนี่ย
นี่หรอไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ไหนอะงานทึมไหนครับ
นี่ เนี่ยเนี่ย อ๋อต้องเข้าแก๊งก่อน
พนักงานฟูลไทม์มาแล้ว
เอาดิ
เฮ้ยไอ
ทำไง
โยเกิร์ต
ไม่มีนะ
มันแบบมันลอยๆอ่ะ
เห็นปกตินะ
ใช่เหรอกูไม่ได้ปรับเอชเหรือเปล่าอ่ะ
เออ ไม่ได้ปรับเออเอเด็ด
ทำไมมันดูแคบๆอ่ะตรงเนี้ย
ข้างบนปะวะ เฮ้ยมีหลายชั้นจัดเลยเหรอ
อืม
อุ้ยอ๋อ
เอ้ยฟิวกูอยู่บ้าเหรอ
ตรงนี้มีใครจอดรถไว้ข้างหน้าไหมคะ
ฮัลโหลครับตรงนี้ห้องอะไรอ่ะ ผมครับ
รบรบกวนเก็บรถ
ไม่ใช่ครับผมนั่งมากับเพื่อนครับไม่ใช่รถผม
ให้หน่อยได้ไหมคะ ก็ถ้ามีคนขับอยู่ตรงนี้รบรบกวนเก็บให้หน่อยค่ะ
ได้ครับผมไม่ทราบครับผมไม่ได้ครับ
ตึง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 
เซน
ไม่เพื่อน
สนุกว่าเป็นทีซี
ก็เรื่อย
เงินเดือนเยอะนะเพื่อนเข้าใจ
ชื่อคอมิกครับ แฟตโบ F L A H เอ้ย F L A S B O L T ไม่มี
เราไม่ได้มารอน้องมาก่อน
เขียนผิดนิดหน่อยตก
อืมที่นี่นี่คือพร้อมพร้อมพร้อมตีกันหรือยังครับ
หมายถึงยังไงครับ
ก็ตีกันได้แล้วใช่ไหมครับที่นี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
C X M I C ใช่ป่าวะใช่
นี่มาบอกตามลูกชิ้นที่ไหนครับ มีแก๊ง
ใช่ C X M I C อ่าแล้วก็นามสกุล S L A S B O L T เจ็ดพันกว่า
ก็ไม่ก็เดี๋ยว
เออ
ก็เดี๋ยวช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยพวกมึงก็มาเร็วหน่อย เพราะว่าต้องมาเซตน้องในแก๊งก่อนอย่างแรกก็คือบอกน้องไว้เลยว่าช่วงนี้คือ
โอเค
หลังจากกูเข้าแก๊งเนี่ยแล้วกูขึ้นของเสร็จเนี่ยคือไล่กระทืบแม่งเลยนะ
อ่ะโอเค
โอเคปะ
รอมันขึ้นของเสร็จถูกไหม
ใช่ประมาณพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะพรุ่งนี้นะ
โอเค
นี่แค่เข้าแก๊งแล้วเดี๋ยวไปตีบวกพรุ่งนี้น่าจะจบไม่เกินชั่วโมงหรอกมั้ง
โอเค
ก็เดี๋ยว มาแค่เอาให้มันจมนะ
อ่า
เอาให้มันอ้อนวอนเราให้ได้อะเพราะมันก็ทำไว้แสบอยู่ใช่ปะแก๊งเนี้ย
ตีนอยู่ด่าผมเละเลย
โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามันจบเสร็จใช่ปะแล้วมันไม่จบก็เดี๋ยวกลับมาใหม่
ได้ตามนั้นเลยแบบมายัง
พร้อมเลยปะก็คือเราพร้อมอยู่ใช่ไหมบอกน้องๆเราเลยนะ
พร้อมพร้อมน้องน้อง
เออรถกูเองอะเอาไหมอะ
อุ้ย
เอาแล้วเขามาทำอะไรใครวะเนี่ยอ๋อโอเค
ไม่ถามทำไมถึงยุบกันอะอยากรู้
ดับอยู่ป่ะดับ
ย้ายแบบไหน
มีคนจะไปทำครัว
มายังอ่ะโยเกิร์ตมายังดับมาดิดับมาสภาดิน้อง
เดี๋ยวไปใส่ผมนี่เดี๋ยวาเอาสีอะไรดีมีน้ำตาลมีทองมีดำจบ
สีแดง
ไปเอา
ไม่เคยได้เรื่องอะนะมึงเนี่ยชีวิตอะนะ
ไว้
ได้ครับ
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลดูไทยว่ะสีทองมันดู
เอาพี่เข้าแทน
มันดูอินเตอร์เกิน
พี่พี่ชายครับพี่ชายเบอร์อะไรครับ
เบอร์ครับ
ใช่ครับขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
แปดแปดหกศูนย์ห้าสี่ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้าสี่ห้าอะไรต่อครับ
แค่นี้แหละแปดแปดหกศูนย์ห้าสี่ห้า
ขึ้นไหมครับพี่
อะไรครับ
ศูนย์ห้าสี่ห้า
ฮะแปดแปดหกศูนย์ห้าสี่ห้านะครับ
แปดแปดหกโอเคครับ
เจเจ
เด้งเด้ง
รักอะไรเนี่ย
เด้งเด้งไหมครับเด้งไหม
ครับผมนี่แหละครับ
เด้งไหมครับ
เด้งครับเด้ง
เอ่อผมผมขอชื่อและนามสกุลพี่หน่อยได้ไหมครับ
ต้องแบบเด็กชายเลยเหรอนายเลยปะ
เอ่อไม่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 ต้องอะไรครับ
นายพระจันทร์สองล่านะ เด็กชายพระจันทร์สองล่า
พี่มูลใช่ไหมครับโอเคครับ
นายชนแล้วก็ชื่อพี่ก็นายชนกนันจันลา
ไอ้ตัวนี้ได้ยินนะมึงบอกให้ได้ยินนะมึง แต่งเดี๋ยวนี้มันแต่งตัวเป็นเป็นอะไรเนี่ยมันหลอนเหรอวะ
นายชนกนันจันลาแกจริงจังแล้ว แต่งตัวแนวหลอน
มึงดูดิ แต่
แนวทำตรงคาปูชิโน่ผสมกับลาพาสต้า
ไม่ ไม่เจอมึงแป๊บเดียวนี่คือหน้าวอกหายแต่ว่าจมูกบานแทนแล้วเนี่ย
โอ้
ทำไมครับก็ทำไมอ่ะก็
โอ้
slope ปลายปลายพุ่งทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูขอเอาสแมัชกูขับไปกลับรถข้างในได้ปะแล้วก็
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
สิบรอบ
ดูเตะตัดขาเดินเข้ามาดิเข้ามากลับดิ
ยื่นเล็บตอนเอ้ยเอ้ยกูถามจริงตอนยื่นเล็บให้หมอยื่นเอา เอาอะไรยื่นวะ
จมูก
เอาเอาเอาหน้านายเอาหน้านายชนก
จมูกอะไร
จมูกหมา
นันจันลาให้ดู
<laughs>
จมูกหมา
ดูสภาพจมูกมึงแหม เฮีย
เอาทำไม
ไอ้หล่อโอ้ไอ้หล่อ
สามเอ็ดไง สามเอ็ด เออ
สามเอ็ดแล้วไม่สามเอ็ดมึงสามเอ็ดทำไม มึงไปทำหน้าอื่นดิ
สามเอ็ด แทนหน้านี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วศัลยกรรมมาแบบนี้อยู่แล้วไง ก็เลยไม่อยากศัลยกรรมอีก
ศัลยกรรมที่ไหน ศัลยกรรมที่ไหน
ที่เอะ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 อะ
ยันโคมเหรอยันโคมป่ะหมอยัน
ไอไอ
ยันโคม
โคมป่ะ
ไอไอนี่มันเอากูอีกนะไอไอจุกเมื่อกี้มันเอากูนะไอ้เหี้ยนี่มันเอากูนะเมื่อกี้มันเอากูนะ
ยันโคม
อ่ากูไม่เล่นนะล้อหลอก
เมื่อกี้มันเอเอนะมันเอเอยังบอยนะเมื่อกี้
ล้อหลอกเองนะ
ไม่เกี่ยว
มันเอเอนะไอสัตว์
ไม่เกี่ยว
ล้อหลอกล้อหลอกเองกูไม่ได้ล้อหลอก
มันเอากูนะมันเอากูนะ มันเอากูนะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับไปทำเรื่องให้ครับ
ไม่ได้ล้อหลอกนะ
โอเค
เฮ้ย
แม่งตั้งใจเหรอวะมันขอโทษเหรอวะคนนี้เนี่ย
แม่งชน
คือกูรู้เลยมันมันกลับรถมาจากตรงนู้นอะฝั่งนู้นอะมันกลับรถมาเพื่อมาตรงเนี้ย
ใครนะชนนะ
ยอด
ไปนั่งแล้วเล่นมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอขึ้นเอ้ยได้บัตรแล้วบอกนะ
เหี้ยอะไร
ใส่ค่าเข้าด้วย
อืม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 อันนี้รออะไรรอรอเหรอ
รอรอเออ
เอ้ยเอาดี อ้าวแล้วนายไม่ชนะเหรอ
เออมัน ไม่มันได้แค่สามชนะดิเพื่อน มันนับแค่หนึ่งในสิบไง
อ๋อ
ได้ที่หกไง
ผมไว้ไว้ก่อนเลย
ต่อยนัวกันเลยตอนสุดท้ายอ่ะ มันไม่ได้กระโดดยางนะกระโดดยางได้อยู่เพื่อน หมั่นเคี้ยวจังเลยกระโดดยาง
เวลาเหลือผ้าปัง
อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีมีอาจจะมีตีนะ พรุ่งนี้
ได้ครับ
ของมีอยู่นะหมายถึงว่าพวกเซตเองอ่ะ มันมีเบิกอยู่
ไม่ไม่น่าไม่แน่ใจแล้วแต่ของผมมี
เรียกมาดิเดี๋ยวมันเดี๋ยวเบิกเออมันมีของเบิกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
ก็หมดเหรอ ก็หมดเหรอ
คือแก๊งสีอะไรวะที่เรามีเรื่อง
สีขาว
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหรอ
เออ
ที่ยืนใส่เกาะอยู่นะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
มึงมึงเดินไปเรียกมันแล้วมึงมึงกระทืบมันดิมึงกล้าปะ
ไอ้เหี้ย
มึงกล้าปะไม่ไม่ไม่ใช่มึงดิ แบบ เอาคนเอาเอาคนในแก๊งมึงอะเอาคนในแก๊งมึงอะ
ไม่ต้องแก๊งก่อน ดาร์ฟโชว์ดิ พี่ให้เองโชว์น้อง
กล้าปะ
เฮียเองโชว์น้อง
พี่ให้เองโชว์น้องแต่ตีตีหน้าสภาเป็นไรปะ
เฮียเองโชว์น้อง
พี่ให้เองโชว์ไอ้น้อง ไม่ต้องถึงมือพี่อ่ะ
มึงถามว่ามึงเก่าเหรอ กูให้เวลามึงยอมตอนนี้
เดี๋ยวเราคุยดิ
ครับไม่ครับ เกาลาครับ ทำไมอ่ะมีอะไรเปล่า
เออ
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ย อืม
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
จอมาเด
อันนี้ขออนุญาตเตือนนะคะ ไม่ตีกันในพื้นที่สภานะคะ
อะไรนะครับ
อันนี้เราเป็นอะไรกันทำไมถึงต้องตีกัน
ครับผม
อ๋อ
ผมไม่ชอบแกงเขาอะ
ไม่ใช่ครับคือตอนนี้คือผมอะผมอะแค่อยากทดสอบดูว่าเขาบอกว่าแก๊งนี้คือแก๊งที่โหดที่สุด จริงหรือเปล่าครับ ผมให้โอกาสคุณยอมตอนนี้นะแบบคานมามอบอะแล้วก็ ผมจะไม่ทำอะไรคุณแก๊งคุณอะ แต่ถ้าคุณไม่มายอมผมภายในวันพรุ่ง
พี่เจษ
หือ
เนี้ย
ไม่
เดี๋ยวผมจะ
ไม่นะ
นวดคุณอะ โดยที่คุณจะต้องมาอ้อนวอนผมอะแบบว่า
คุยฮะ
เฮ้ยอย่าเล่นวิธีแบบนี้เลยครับ
คุยคุยไปคุยหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวผมคุยคุณลุงชิงเขาไม่
อย่าทำผมแบบนี้เลยครับ อย่าทำเลยครับแบบเนี้ย
เขายังไม่ว่าง
อ๋อ
คุณจะเป็นแบบนี้แน่นอน
ไม่ไปแจ้งไปแจ้งไปแจ้งเรื่องไว้เลย
เอาไหมล่ะ
ระบาจะยิงอย่างเดียวเลยระบาเอาอีกแล้ว
หยุดหยุดครับหยุดครับหยุดครับขออนุญาตครับ
จะยิงอย่างเดียวแล้ว
ขออนุญาตเลยครับผมไม่ทำอะไรเขาเลยผมแค่ยืนมองเขาเนี่ย ผมก็แค่บอกเขาให้เขามายอมดีๆเถอะผมไม่อยากลงมือลงไม้ไง
อืม ไม่ได้มีอะไร
นี่เหรอเนี่ยเอาไหนบอกว่าคนที่โหดที่สุดใน ที่นี่อะทำไมมานอนเนี่ย
ไม่ตุ่นมึงต้องเรียกหมอมาเอาเว้ย
อ้าวคุณตำรวจทำหน้าที่ได้เลยนะครับผมผมไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมก็แค่ดูเฉยๆว่านี่เหรอคนที่เก่งที่สุดในนี้ อันนี้คือเก่งแล้วใช่ไหมอะ เก่งของนายอะเมื่อกี้ยังไม่ได้ครึ่งของคนที่เราให้ไปตีนายเลยเมื่อกี้ ไปฝึกมาใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวเราให้คนในแก๊งเราไปแก้มือได้ ได้ยี่สิบสี่เขาบอกว่าได้ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราเจอกันพ่อหนุ่มชุดขาว เดี๋ยวให้ไปใส่สีขี้ดีป่ะเพื่อน
เออ
สีขี้
โดนรับโดนรับ
ใจเย็นนะคะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาไปเลย เอาทุกเรื่องนี้เลยเหรอ
อ้าวพี่อันนี้เขาบอกชุบ พี่ตำรวจเขาบอกชุบ
ยุบได้เหรอ
ทำไมครับเก่าเหรอครับมีใครอยากคุยอยากคุยเหรอครับ เก่าอันนี้ อยากเล่นเหรอครับ อยากเล่นแล้ว
หรอ
อยากเล่นแล้วทำไมหายครับ
หรอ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 
หนีทำไมอะ
หนีตอนไหนครับ
อยากเล่นไหมเหรอ
หรอหรอหรอ
หนี
ต่อสู้
หรอหรอ
ตอนไหนครับ
หัวซุนเลยนี่วันนั้นอะใช่ปะ
หรอ หรอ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 
มาเปิดไม่ใช่เหรอ
ไหนครับ ไหนหนีครับ
ไม่เดิมพันเปล่าเดิมพันปะเดิมพันเดิมพันแก๊งอะเอาปะ
เดิมพันอะไรครับ
แก๊งอะกล้าไหมกล้าปะ กล้าเปล่า กล้าเปล่าไอสัตว์
อันนี้คนหัวร้อนเลยนะครับ
ตอบ ไม่กูถามว่ากล้าเปล่า
เอ้ยบน
กล้ากล้าหรือเปล่า
แพ้แล้วหัวร้อนเลยครับ
ไม่ไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้าเลยครับคุณก็ไปรวมแก๊งคุณมาก่อน
เล่นไหม ไม่เล่นเป้าเล่นเป้าไม่ทำสัญญากับสภาก็ได้นะเอาไหมทำสัญญากับทีซีกล้าไหม
เอ้ยผมว่านายพอเหอะ
กล้าไหม
ผมไม่อยากคุยกับนายอ่ะ
คือไม่กล้า
ผมยังไม่ได้พูดนะ
ไม่ทำสัญญาเปล่าเอาเปล่าทำสัญญาเปล่า เดิมพันไฟตรงก็ได้นะเอาไหมอุ้มมันยังไม่มานี่
เอ้ยผมว่านายเอาคนของเรากลับมาดีกว่าเพื่อนผมว่าไม่ได้เลยต้องคุยนะเพื่อน เอาคนของเรากลับมาดีกว่าเพื่อน
แค่นี้เหรอ
นายไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกว่านายเรากลับมาอยู่ด้วยกันดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เราก็เห็นผลงานกันอยู่แล้วไง
คือไม่เล่น
ใช่ปะล่ะเราต้องไปพูดอะไรเยอะ
หรือว่าแก๊งไม่เอาหรือว่ายังไงอยากวัดหนึ่งหนึ่ง
เล่นอยู่แล้วครับเล่นอยู่แล้ว ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ไม่ถ้าจะเล่นก็ทำสัญญาเปล่าเอาเปล่า
สัญญาอะไรล่ะครับ
สัญญาไฟตรงไง เล่นเปล่า
ผมเน้นเล่นเรื่อยๆดิ
ยุบไม่ยุบแก๊งก็ได้นะทำสัญญาไฟตรงยุบแก๊งก็ได้นะถ้ากล้า
อืมอุ้ยหุยโหดจัดเลยว่ะ
หรือว่า คุณกับผมก็ได้หนึ่งหนึ่งจบโลก็ได้ถ้าคุณกล้า
เอ้ย
โอ้โหคุณ
จบโลเลยเห
เออ
โอ้โหคุณ
รอเฮ้ย
เออกล้าไหมล่ะไม่กล้าไหมล่ะกล้าเปล่า
เมื่อกี้ยังโดน
ไม่คุณ
ไม่ไม่ต้อง
อยู่เลยเดี๋ยวก็ตายฟรีหรอก
พูดไปนะ
ไม่ต้องขำไม่ไม่ต้องขำกล้าเปล่าไม่ต้องขำ
เออเดี๋ยวก็ตายฟรีหรอกก็ยังโดนอยู่เลย
กล้าหรือเปล่าผมถามว่ากล้าหรือเปล่า ไม่ต้องขำกลบเกลื่อนดิขอแบบใจใจได้ปะ
ไม่ผมผมไม่ได้ขำแต่ผมเล่นไปแล้วผมจะลงไปเล่นอีกไหม
ไม่กล้าสรุปไม่กล้า
ผมไม่ได้พูดนะ
หนึ่งหนึ่งก็ไม่เอาทั้งแกงก็ไม่เอา เนี่ยอยู่หน้าสภาเนี่ยเอาเปล่าทำสัญญาเปล่า
เอ้ยใจเย็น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 
อะไรอ่ะ เอาดี
เอ้ย ใจเย็น เคนจิทาคิยะ
อะไรอ่ะ แต่ผมคนเดียวผมก็ไหวนะ ไม่เห็นต้องใช้คนเลย ยังไงต่ออะ เอาไงต่ออะ
<laughs>
ไม่เล่นอ่ะ เสนอให้ทุกทางแล้วอะ
เอาเราจะขึ้นกับสภาทำไมอะ สภาพูดว่าอะไรประชุมจำไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ไม่กล้าหรอ ไม่กล้าหรอ
จะเล่นก็มากระทืบดิ
มามา
คือจะตีปอแปะปอแปะ
วันนี้โง่
แล้วก็ปล่อยตีปอแปะปอแปะแล้วก็ปล่อยให้เนี่ยนะที่อยากเล่น
ใช่ครับอย่างนั้นนะครับใช่ครับ
เหมือนหมาข้างถนนตีกันนะโคตรเสี่ยวอะ
ก็ไม่ต้องเล่นเนี่ยครับก็ไม่ต้องมาเล่นเนี่ยครับ
ที่นายเคยบอก คือแบบ
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องมาเล่นเนี่ยครับ
คือไม่กล้า
ก็ผมเล่นแบบนี้ผมผมเปิดคุณ
คือคือไม่กล้า
ไม่คือคุณไม่กล้าเหรอ
เอ้ย
หรือไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เดิมพันหรอ
นักเทนนิสนักเทนนิสมานี่หน่อย นักเทนนิส
ไม่ถ้าไม่มีตังค์เดิมพันไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้นะ
เอาอะไร
ใช้สัญญาก็ได้เอาไหม
ทำไรครับ
ฟังอยู่ครับฟังอยู่
เอางี้หนึ่งหนึ่งจบโลกูปะ
เอาเปล่า
จบเรื่องอะไรครับ
ก็กูไม่ชอบหน้ามึงอะ
เออ อย่าทำผมเลย
เอาแก๊งเดิมพันมาล่ะหยุบแก๊งอะเอาวะ
อย่าทำผมเลย
หนึ่งหนึ่งจบโลดีกว่า
ผมรู้แก๊ง
แต่ว่าเป็นโลโล roller coaster นะ จบได้ไหม roller coaster อะได้ไหม
เอ้ยอย่ามาจบรูปเลยผม
ใส่กางเกงอะไร
โอ้จะมา roller coaster อะไร
แต่ว่านิ้วเวลานิ้วอะเวลาเนิ้วผมนิ้วไปจะไปกินอ่ะมันจะเปื้อนด้วยนะอย่าลืมดูนะ roller coaster อ่ะจบโลผมเลยเหรอ
สภาหรือเปล่าสีนี้
โอ้ยแกคุยจริงจังเกิน
หนึ่งหนึ่งกูปะหนึ่งหนึ่งจบโลปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามีแก๊งยี่ห้ายี่ห้าดีกว่ายี่สิบยี่สิบ
เออโอเคโอเค คุยกับสภาปะเอาปะ
คุยเลยคุยเลยคุยได้
คุยทำไมวะ คุยเรื่องอะไรวะสภาคุยเรื่องอะไรวะอยากรู้วะ
ไฟตรง
ไฟตรงอะไรวะไฟตรงคือแล้วกูกูหลับไปสามปีนี่คือแบบ <laughs> ไฟตรงมาจากไหน อ่ะตอนที่เราอยู่ด้วยกันตอนนั้นคือล่าสุดคือแบบเอาสุดไม่ใช่เหรอไม่มียอมอ่ะ
ไฟตรง ไฟตรงเดิมพัน ขอหมดหน้าตัก แบบโป๊กเกอร์
เอาขอเป็น ไฟเลี้ยวได้ไหมไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมไฟเลี้ยวมาแล้วจ้าได้ไหม
ขอเอา สภาครับมีไฟอ้อมไหมครับไม่อยากเล่นไฟตรงขอไฟอ้อม
<laughs> ตีกันเลยเป่าแปะเอ้ยตียังไงวะเป่าแปะตียังไงวะนายรู้วะ
นี่แน่นี่แน่ไงนี่แน่ นี่แน่นี่แน่
แล้วนี่เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
ไม่รู้ครับน่าจะแพ้กันครับหนึ่งหนึ่งแพ้ก็เลยมีการเกินจบโลขึ้นมา
หนึ่งหนึ่งแพ้เหรอ
ใช่ครับเปิดกันแล้วก็แพ้
อ๋อที่นี่คือศักดิ์ศรีค้ำคอมากกว่าเงินใช่ปะ
ใช่ครับ
ลุงชีสหรือลุงอะไรนะลุง
แล้วสรุปว่าผมจะจบโลคุณได้ไหม
ไม่ได้ครับจบได้โลเดียวครับ
ล่าสุดที่กูล่าสุดที่ผมจบไปคือชื่อจัดอะ แล้วเขาฝากน้องสาวไว้ผมอะ
จัดไหน
จัดดีจีอะจำได้ว่าจัดดีจี
อ๋อ
โคตรนาน
โอ้นานแล้วไอ้เหี้ยอย่างนานเลย
นานจัด
ไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อยนานชิบหาย
เขายืนจ้องตากันเขาทำอะไรกันแล้ว
ไม่รู้
เราเราเสร็จหรือยังครับแต่เนี่ยเราเสร็จหรือยังครับ ผมขอไปเตรียมอาวุธหน่อยได้ไหมครับ
เกียร์ล็อตยังครับเกียร์ล็อตเลยครับ
เออเสร็จยังไอ้โยเกิร์ต
ข้างข้างบนเรื่องใหญ่ข้างบนเรื่องใหญ่
ว่าไง
เรื่องใหญ่เรื่องอะไรครับ
มีอะไรให้ผม เขาบอกว่ามีแก๊งยุบครับสองแก๊งครับ
เขาน่าจะเพราะว่าไม่ไหวครับ ที่นี่มันป่าเถื่อนนะครับผม
โยเกิร์ตแต่งตัวอะไรเนี่ยอย่างเลื้อนเลย
นะ เรือนเรือนเรือนอะไรครับผมไม่เรือนนะครับ
น่าจะ
เห็น
เอาที่นี่แก๊งไม่ค่อยเยอะแต่ว่าประชาชนเยอะเหรอเอ้ยครอบครัวเยอะเหรอ
ก็โพสเยอะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมพานายเป็นหัวเมืองเปื้อน
ได้ครับ
โอเคครับผม
เออ พาผมไปไฟตรงแล้วพาผมเป็นอันดับหนึ่งทีครับ
เอ้ยแต่ว่าฝีมือคนในแก๊ง เจตี้นี่โหดนะครับเนี่ย อืม
โหเดี๋ยวกัน ต่อเลย
ไม่โหดนี่โห คงมาไม่ลงหรอกเมื่อกี้นี่เขาเมื่อกี้คนที่เขาใส่ด้วยนี่คือระดับอะไรครับดีกรีอะไรครับ
leader
leader เลยเหรอครับ
leader
เฮ้ย
หัวเมืองหัวเมือง
เขาว่าไง
หัวโนเปล่า
ไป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  เขาเขา ของเราก็ อีกระดับหนึ่งครับ
อืม
แต่ฝั่งข้างบนน่าจะยุบสองแก๊งไง
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องเอาที่เข้าก่อนเพราะว่ามันจะมีตีไง
อะไรไม่ใช่
เราไปคุยกับสภาเดี๋ยวพี่
อุ๊ยคนโทรมา
ไปเดี๋ยวเว้ย ไปเว้ยพวกเรา นายก็ไปทำเขาร้อนอ่ะเพื่อนนายเจส นายก็ไปทำเขาร้อนอีกอ่ะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ดามึงปั่นเกินไอ้
เดี๋ยวผมจะโดนจบนะ
พี่ไปตีกอล์ฟเหรอพี่
คนเดียวที่จะฆ่าผมได้คือหัวหน้าแก๊งเท่านั้น
สวัสดีครับผมกลับมาแล้วคุณที่จะยุบแก๊งเดี๋ยวผมมาสานต่อให้นะครับมา
อ่าอันนี้ผมเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ ไอ ดี จี เอฟ ใช่ไหมครับ เรื่องที่
จะจะยุบทำไมครับแก๊ง อ๋อขอโทษครับผมขอขอยุ่งหน่อย
นะครับ
ผม
ไม่ไม่ได้ยุบครับ
อ้าว
ครับไม่ยุบ
และไอตัวหมุยใครหมุยครับเมื่อกี้ใครหมุยครับมีใครหมุยปะเมื่อกี้มีใครหมุยปะแถวนี้
ใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใครใครใครจะเป็นคนรับของเยียวยาครับเอาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน อ่าคนยกมือใช่ไหมครับแป๊บนึงครับ
ยกเกินเองครับ
คุณเป็นหัวหน้าแก๊งมาครับคุณหญิงขอคุยด้วยนะครับ
ยศคือคุณไหนครับ
ขอคุยห้องบอสนะครับ อ่ะเอาละ ตอนนี้คือถึงขั้นไหนแล้วครับแก๊งคุณ
อ่าไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ถึงขั้นไหนเลย
เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นหรือ คุยกันได้นะ
ตอนนี้แบบไปเรื่อยๆค่ะมีแบบคัดคนเข้าคนออกเรื่อยๆเฉย
ถ้าผมเข้าไปคุณจะดูแลผมไหมล่ะ คุณดูแลผมได้ไหม
ค่ะดูแลได้
อุ้ย ดูแลผมได้จริงเหรอ
จะมาให้ดูแลไหมล่ะคะ
เฮ้ยว่าไงวะเพื่อน ถ้าเขาถามเราอย่างเงี้ย
ไปด้วยครับ
<laughs> ดูแลไหวไหมครับสองคน
สองคนไปได้ไหมครับ
ดูแลไหวค่ะแต่ว่าถ้ามาให้ดูแลแล้วแบบไม่ให้ไปไหนแล้วนะคะ
โอ้โหขออยู่ในอ้อมกอดนี้ตลอดไปได้ไหม
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้อาจจะผิดคีย์นึงแป๊บเดียวผมขอตั้งคีย์ใหม่ก่อนครับ ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมใช่ไหมครับ
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม
อืม คุณว่าไงครับคุณ เกชาของผม อ่ะมึงอ่ะ
อ้าว
เออเออใช่
ย้ายคนคนออกอีกแล้วเหรอวันนั้นก็ออกวันนี้ก็ออกแล้วครับ
หนูเหรอคะ
หมายคนหนึ่งคนอ่ะในแก๊งคุณอ่ะ
อ๋อพอดีแบบเอาคนเข้าคนออกค่ะคัด
ออกบ่อยยังแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปรับมาจากไหนเนี่ยรับในเมืองหรือรับจากไหนเนี่ย
อะไรนะคะ
ไปรับมาจากไหนครับคนอ่ะในเมืองเหรอ
ใช่ครับก็หาเรื่อย
ผม
ทำไมเขาออกกันบ่อย
ไม่ขออะไรมากได้ไหมครับผมขอผ้ามัดผม เอ้ยที่มัดผมที่แขนซ้ายคุณได้ไหมครับ ผมจะมาใส่แขนขวา
ๆแต่ใส่นาฬิกาอยู่นะคะจะใส่ได้เหรอ
รับเลยรับรับแล้วน้อง
แขนขวาครับคุณแขนซ้ายผมใส่นาฬิกาครับ
<laughs> อ๋อ แต่แขนขวาก็มีนะคะน่ะ
ก็ ไม่เป็นไรครับเหมือนจะโดนปฏิเสธ เดี๋ยว
ว่าไง
ถ้าเขาอยากดูแลเราเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อเขาใหม่กันนะครับ
ทีซีเขามีชดเชย
เอ้า
เอา
ชุด
เขา
ที
น่าจะยัง
ชดเชยครับ
ซีเขามีชดเชยให้อยู่แต่เป็นค่าใช้จ่ายฟรีครับ
ไม่พร้อมอะเหมือนว่าเขาจะคุยเรื่องแก๊งอยู่ คุณชื่ออะไรผมขอชื่อทิ้งไว้ได้ไหม
เอาเอางั้นเอาคืนมาครับ
ชื่อว่าออนซอนค่ะ
ให้ผมเลยครับยูมี
ออนซอนอย่างนั้นเหรอครับ
ครับโยเกิร์
ใช่ครับ
ออนซอนนี่เป็น
ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวใช่
ภาษา ฝั่งไหนครับ
หอมหัวหนึ่งทีได้ไหมครับ
เอ้ย คนเข้า
เอ่อภาษาอีสานครับ
อืมแปลว่าอะไรครับ
เดี๋ยวดิ ขอไอดีคนเข้าไอดี
แปลว่าสนใจเอ็นดูค่ะ
อุ้ย น่าจะเข้ากับผมพอดีเลยเอาไว้เราคุยกันใหม่นะครับคุณผู้หญิง
พี่ชายในเจลครับผมขออนุญาตนะพี่ พี่ไอเดียอะไรครับ
ห้าสองศูนย์ครับอะไรนะครับคุณผู้หญิง
โอเค
อะไรนะคะ
เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะครับรอบหน้า
คุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อพระจันทร์ครับผม
พระจันทร์ โอ้วันนี้พระจันทร์สวยนะคะเนี่ย
อืมจริงๆแล้วพระจันทร์ก็สวยอยู่ทุกวันนะครับ แต่อาจจะสวยกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปดูด้วยกัน เอาผม
เอาไว้
ไว้เรารู้จักมากกว่านี้ดีกว่านะครับ
ถ้าเจอกันอีกได้ค่ะ
โอเคครับ
ไอ้เพิ่งมาในเอาเลยเหรอแบบ
แซวแซวเล่น
อ๋อดีเลยดีหมดเลยแบบ
ยูยูมีครับยูยูมีครับ
แซว
ฮัลโหล